ก็กลัวว่าจะห่างหายกันไปนาน ก็แวะมาเกมนี้หน่อยแล้วกัน ก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ ใครที่รออาชูราโมโตะ อาจจะไม่ได้เห็นแล้วก็ได้นะครับ เพราะ ตอนนี้มีตัวแอนิเมชันใหม่มา ซึ่งมีรูปแบบการโจมตีพร้อมกับ skill มาแล้วด้วยนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะ เพราะมันมาตั้งเกือบ สามถึงสี่ วันแล้ว แต่ผมติดเกมการ์ดอยู่ไง ก็เลยมาเล่น ก็เลยเล่นแต่เกมการ์ดช่วงนี้ <laughs> ก็แวะมา One Punch Man ซะหน่อย ก็ตามที่ผมบอกแหละครับ trick ในการดูตัวง่ายๆ ก็คือจากที่ผมสังเกตมานะ ตัวละครที่มาแค่ skill อ่ะ ค่อนข้างที่จะตัดทิ้งไปได้เลยครับ แต่ถ้ามีตัวละครที่มาพร้อมกับแอนิเมชันอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเข้ามาจริงๆนะครับ ถ้าใครที่ได้สังเกตดูอะตัวละครที่แบบมาแค่ skill มี skill ปลุกตื่น skill passive นู่น passive นั่น แต่ไม่มีเอ่อแอนิเมชันในการโจมตีเนี่ย ส่วนใหญ่แทบไม่ได้ออกเลยนะ เออ อาจจะมาอีกทีตอนตอนที่มันมีแอนิเมชันหลุดมาจริงๆก็ได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เคยเจอตัวที่มีแอนิเมชันหลุดมาแล้วไม่เคยมาเลยนะ อันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกที แล้วผมมาทำอะไรล่ะวันนี้ ก็ขอมาเกาะกระแสหน่อยละกัน เพราะตามหลังคนอื่นอยู่ <laughs> ไหนดูสิ ตัวที่มันจะเข้ามาใหม่เป็นตัวอะไร ไปรับชมกันได้เลยยังยังยังเอาขอใบ้หน่อยละกันก่อนหน้านี้คือ เรื่องแตกตื่นเลยนะ คิดว่าอาชูราโมโตร่างทองมาแน่ แต่ที่ไหนได้แอนิเมชันมาเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ราชาทะเลลึก แต่ไม่ใช่ร่างนี้นะ ผมว่าถ้าทำจริงๆควรทำร่างนี้นะ เพราะว่ามันดูเท่อะร่างนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันเป็นหน้าตาตัวการโจมตีเป็นยังไง เรามาดูกันคร่าวๆก่อนเลยนะครับ จะเป็นการโจมตีหนึ่งตัวละครขึ้นไปแล้วก็ซัดลงมาอีกหนึ่งทีนะ เพื่อดูไม่ทันผมก็เลยจะสโลว์ให้ก็จะเป็นการต่อยหนึ่งตัวละครนะครับ ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วขึ้นกระโดดแล้วงัดลงมาด้วยสนับมือของเขานะครับเปี้ยง ผมดูจากการโจมตีที่พื้นแล้วก็ล้มถึงหกตัวละครนะ จากการที่เพื่อนๆได้ดูคลิปการต่อสู้ไปแล้ว ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้อาจจะมาในรูปแบบการโจมตีหมู่ก็เป็นได้นะครับ และจุดเด่นของราชาทะเลลึกในร่างแรกของมันอ่ะจะเน้นเรื่องการสะท้อน ซึ่งอาจจะมีการสะท้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะ แล้วก็ร่างสองของมันคือจุดเด่นของมันก็คือการไล่โจมตีแล้วก็ติด ผลพิษแบบพิเศษอ่าพิษแบบวิวัฒนาการ ซึ่งจากการที่ได้ดูการโจมตีของอันติมันนะ คือต่อยขึ้นไปหนึ่งตัวละครก็จริง แต่ตอนที่มันล้มลงมา มันล้มถึงหกตัวละครเลยนะ ผมก็เลยมองว่าตัวละครเนี่ยอาจจะโจมตีเป็นหกตัวละคร เพราะเนื่องจากว่าถ้าใครที่ได้เห็นในส่วนของทีมฮีโร่ปัจจุบัน เอ้ยไม่ใช่ ทีมปีศาจปัจจุบัน อ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพผมก็เลยยกตัวอย่างทีมปีศาจปัจจุบันแล้วกัน ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเลยตัวที่แบบสามารถทำ damage แบบหมู่นะในทีมปีศาจก็จะมีแค่ จี โฟร์ ซึ่ง จี โฟร์ อ่ะมันจะทำ damage แบบหมู่ได้แค่ใน turn แรกหรือสอง turn เนื่องจากว่ามันแปะ passive ของมันอ่ะแค่ หนึ่งถึงสอง turn นะตาม passive ของมัน แต่ถ้าให้มันโจมตีด้วย ulti เองอ่ะมันก็แค่แถวเดียวกันครับ แล้วมาตัวที่สองก็จะเป็นโบรอสที่ผมมองเห็นเลยก็คือ damage หมู่แรงมาก แต่นั่นแหละครับมันก็ยังไม่ใช่ตัว damage ที่แท้จริงเพราะมันมาในรูปแบบของคอ ผมก็เลยยังมองว่าเออมันอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ถ้าเทียบกับพวกเจนอสพวกแฟตอย่างเงี้ย damage มันเวอร์มากนะครับเวอร์กว่าพวกโบลอสพวกอะไรก่อนหน้านี้เวอร์กว่าทัตสึมากิซึ่งมันมันเป็น damage ฝั่งฮีโร่ไงตอนนี้ตัวปีศาจที่ผมเห็นเลยก็คือจะมีโบลอสที่ตีหมู่แล้วก็ฮิลไฟเฟมที่อาจจะแบบได้ตีธรรมดารอบนึงไล่โจมตีอีกรอบนึงก็จะเป็นการตีแบบหมู่แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นซึ่งการมาของเจ้าราชาทะเลลึกในครั้งนี้ผมคิดว่ามันจะออกเป็นการโจมตีแบบหมู่แล้วกัน และถ้าให้ถามว่าตัวไหนมันจะตก meta นั่นเหรอ ผมคิดว่าก็คงจะไม่พ้นในส่วนของโกเคสึแล้วกันเพราะในตอนนี้ปัจจุบันที่ผมลองไปนั่งดูในเซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟจีนนั่นแหละก็เขาก็ไม่ได้ใส่ในส่วนของโกเคสึแล้วนะตั้งแต่ในส่วนของซอมบี้แมนเข้ามาเพราะซอมบี้แมนมันมอบทะลวงให้เพื่อนในทีมหรือเพื่อนในแถวเดียวกันอ่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับซอมบี้แมนนะผมขอข้ามมาก่อนแล้วกัน <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเออมันมาแทนโกเคสึได้อยู่แล้วแล้วซึ่งถามว่าส่วนตัวผมจะเอาไหมตอนนี้คิดว่าน่าจะยังนะเออเดี๋ยวรอให้มันดูออกมาก่อนอีกทีก่อนแผนตอนนี้ก็คือของผมยังเป็นเหมือนเดิมเลยก็คืออาจจะเป็นในส่วนของจักรพรรดิเด็ก part หนึ่งแล้วก็ซอมบี้แมน part สองแต่ถ้าตัวละครอย่างราชาทะเลลึกมันออกแบบมาดีหรือว่าแบบเหมาะสมกับคอเด็กอีกผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากซอมบี้แมน part สองเป็นในส่วนของราชาทะเลลึก part หนึ่งก็เป็นไปได้ครับตอนนี้ผมมีราชาทะเลลึก
あなた不快だか。
เอ่อร่างสองแล้วไงเออร่างแรกก็มีนั่นแหละไม่งั้นจะทำร่างสองได้ไงเอ้ยแต่อาจจะมาแก้ทางแฟดอีกก็ได้นะเพราะอย่างที่ผมได้กล่าวคือร่างสองมันเป็นการไล่โจมตีอ่าการไล่โจมตีของมันก็อาจจะมีชำนาญไล่โจมตี
死んで構わない。
ก็อาจจะเอ่อกันพวกเอ่อสถานะเอ่ออะไรอะบทขยี้เอ่อพิการชำนาญพิการก็ได้ อันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่ใครที่ตามในส่วนของด้วงอาชูราโมโตะอาจจะต้องเผื่อใจไว้ก่อนแล้วกันสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะไม่ได้มา เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีแอนิเมชันมา แต่ตัวที่แบบมีแอนิเมชันมาเนี่ยคือประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ที่ตัวละครมันจะออกมาจริงๆ อันนี้ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับผม โอ้โห น่าติดตามน่าสนใจ แต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์เก่าๆ น่าเบื่อแล้วนะ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ One Punch Man เลย ตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ สิบสาม เออ ลำดับที่ สิบสาม แล้วนะ เดี๋ยวจะพยายามให้ติด top สิบ แล้วกัน
ทำคือผมลังเลอยู่อะว่าจะทำในส่วนของอัศวินจักรกลหรือบาคุซันดี แต่ผมใช้อัศวินจักรกลเป็นหลักไง ผมก็เลยทำอัศวินจักรกลดีกว่า แล้วมา ทีเผลอทีเผลอทีเผลออย่างตั้งใจแล้วไปอีกที่สอง ขออัศวินหน่อย อัศวินหน่อย โอ้ย โอ้โห มาแล้ว แต่ถ้าได้อัศวินจักรกลเยอะกว่านี้ก็จะดีมากนะ เอ้ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าสวยอยู่ เออ มาเรื่อย มาเรื่อย ผมกะว่าจะเปิดสักสองร้อยนะ ผมจะแบ่งเป็นสองวัน วันละร้อยแล้วกัน <laughs> คือเดี๋ยวผมคิดว่ามันดองทันอยู่แล้ว กว่าจะถึงหกร้อย กว่าจะถึง เอ่อ คอจักรพรรดิเด็กมันน่าจะถึงหกร้อยพอดี อันนี้ของวันแรกนะ ก็คือเมื่อวาน วันนี้ผมจะมาอัดอีกทีหนึ่ง อ่า ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปดูกันต่อ แล้วกดรัวๆเลยระหว่างที่เผลอพูดมากไม่ และหลังๆเหมือนว่าจะเกลือหรือเปล่า rate up จริงมะเนี่ย ต้องกดรีนะเพื่อรับโชค รีอีกสักหนึ่งที เอ้ย ยังยังยัง เขาเรียกว่าหลอกหลอกล่อ เฮ้ย มาอีกหนึ่ง พอแบบได้อัพเวลหน่อยได้ไหม นี่ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณห้าร้อยสามสิบสองใบแล้วนะ ก็ใช้อีกประมาณสามสิบสองใบ คือผมกะว่าจะนั่นแหละสองร้อยใบวันละร้อย อ่า นี่รีสักหนึ่งที เออรีอีกสักหนึ่งที เหมือนเลขจะไม่สวยอะ เออไว้ อื้อหือ เหมือนว่ามัน โอ้ เอ้ย รีเกือบไม่มีผล แต่ก็ได้นิดเดียวอ่ะ โอ้โห เพื่อน โอ้โห โคตรเกลือเลย
เอ้ย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของด้วงเราไม่พูดถึงดีกว่า ผมคิดว่ามันไม่น่ามาแล้ว อาจจะไว้ค่อยพูดตอนหลังแล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฮิกาซานาย แล้วเจอกัน